มันมีบางช่วงเวลานะครับที่เหมือนกับว่าถูกลบหายไปจากความทรงจำของโลกใบนี้เลย และนี่แหละครับคือเรื่องราวของ 10 วินาทีที่หายไป ที่มันจะมาท้าทายทุกความเชื่อที่เราเคยมีมาทั้งหมด เคยลองนึกภาพตามไหมครับว่า ในช่วงเวลาแค่เรากระพริบตาแค่ครั้งเดียวเนี่ยกฎฟิสิกส์ทุกอย่างที่เรารู้จักเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในคดีนี้ครับ เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา แต่มันคือการหายตัวไปของเวลา คือ 10 วินาทีที่ถูกฉีกออกไปจากความเป็นจริง แล้วก็ทิ้งไว้แค่ความว่างเปล่า ที่มันน่ากลัวจนจับใจ เอาละครับ เรามาเริ่มไขปริศนานี้ไปพร้อมๆกันกับคดีฆาตกรรมไร้เวลา และนี่คือข้อเท็จจริงจากที่เกิดเหตุที่บอกเลยว่าจะทำให้เราต้องตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เคยเชื่อมา คือทางตำรวจเนี่ยเขาไปเจอศพอยู่ในซอยแคบๆแห่งหนึ่ง ทุกอย่างในที่เกิดเหตุดูปกติมาก ปกติซะจนน่าขนลุกเลยครับ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีพยาน ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย เหมือนกับว่าฆาตกรเป็นแค่อากาศธาตุไปเลย แต่แล้วครับ เราก็เจอกับเบาะแสเดียวที่มันดูจะเป็นไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ กล้องวงจรปิด 2 ตัว ซึ่งมาจากคนละมุมกันเลยนะ ดับลงพร้อมกันในวินาทีเดียวกันเป๊ะ ลองดูที่ไทม์ไลน์นี้สิครับ ตอนเที่ยงตรงเป๊ะภาพยังบันทึกได้ปกติ แล้วจากนั้นมันก็กลายเป็นจอดำสนิท 10 วินาทีเต็มๆที่หายไป ก่อนที่ภาพทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ราวกับว่า 10 วินาทีนั้น มันไม่เคยเกิดขึ้นจริงบนโลกใบนี้ และในเมื่อหลักฐานทางอาชญาวิทยามันพาเรามาถึงทางตัน เราก็เลยต้องลองข้ามไปสู่ศาสตร์แห่งฟิสิกส์ดูบ้าง และนี่คือทฤษฎีแรกครับ หน้าต่างข้ามมิติ ณ จุดนี้เราคงต้องวางตำราสืบสวนลงไปก่อนนะครับ แล้วมาลองมองในมุมของโลกควอนตัมที่ซึ่งความเป็นจริงอาจจะไม่ได้มีแค่หนึ่งเดียว แนวคิดนี้เขาบอกว่าสถานที่หนึ่งๆเนี่ยสามารถดำรงอยู่ในหลายมิติได้พร้อมๆกัน แล้วถ้าซอยที่เกิดเหตุนั้น มันไม่ได้อยู่แค่ในมิติของเราละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในช่วง 10 วินาทีที่หายไป มิติของเราอาจจะเกิดการซ้อนทับกับอีกมิติหนึ่งพอดี และฆาตกรก็ได้ก้าวข้ามมิติมาลงมือฆ่า แล้วก็หายตัวกลับไป ก่อนที่มิติทั้งสองจะแยกออกจากกันอีกครั้ง ทิ้งไว้แค่ศพ และปริศนาที่ไม่มีใครตอบได้ ในขณะที่โลกของเราดูสงบนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนทับอยู่ การฆาตกรรมอาจจะกำลังดำเนินไปอยู่ก็ได้ 10 วินาทีนั้น บางทีมันอาจไม่ใช่เวลาที่หายไป แต่มันคือหน้าต่างที่เปิดออกชั่วครู่ต่างหาก แต่ถ้าปริศนานี้มันไม่ได้อยู่ที่สถานที่ แต่อยู่ที่เวลาล่ะ นั่นก็คือทฤษฎีที่ 2 ของเราครับ การบิดเบือนเวลา เป็นอาชญากรรมที่เหยื่อ คือตัวเวลาเอง จะเป็นยังไง ถ้าฆาตกรสามารถควบคุมเวลาได้จริง ๆ ถ้าพวกเขาสามารถสร้างสิ่งที่เรียกว่าสนามหน่วงเวลาขึ้นมาได้ ซึ่งมันเป็นเหมือนสนามพลังงานที่บิดเบือนการรับรู้ของเวลาในพื้นที่จำกัด ทำให้เวลาสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อย่างกล้องวงจรปิดเนี่ยเดินช้าลงอย่างมหาศาล ในมุมมองของฆาตกร ทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นแค่ในเสี้ยววินาทีเท่านั้น แต่สำหรับโลกภายนอกและสำหรับกล้องวงจรปิด มันคือ 10 วินาทีแห่งความว่างเปล่า 10 วินาทีที่ความเป็นจริงถูกยืดออกไปจนไม่เหลือเค้าเดิม มันไม่มีหลักฐาน ก็เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้บันทึกตั้งแต่แรก การฆาตกรรมครั้งนี้มันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่กฎแห่งเวลาถูกบิดเบือนไปจนหมดสิ้น ไม่ว่าคำตอบที่แท้จริงมันจะเป็นทฤษฎีไหนก็ตามนะครับ สุดท้ายมันก็นำเราไปสู่ข้อสรุปเดียวกันที่น่ากลัวมากๆ นั่นก็คือ ความเป็นจริงที่เราอยู่นี้ มันมีช่องโหว่ คดีนี้มันเป็นเหมือนบทพิสูจน์เลยว่า เรายังไม่รู้จักโลกใบนี้ดีพอจริงๆ 10 วินาทีที่หายไป มันคือรอยร้าวบนกำแพงแห่งความเป็นจริง ที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะพังทลายลงมาเมื่อไหร่ และคำถามสุดท้ายที่มันอาจจะตามหลอกหลอนเราไปอีกนานเลยก็คือ เราจะเริ่มตามจับฆาตกรที่สามารถควบคุมเวลาหรือมิติได้จากตรงไหน ในเมื่อเราก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเอง